สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกับผม ช่องเอ่อสเปคคอมอะไรก็ไม่รู้นะ วันนี้ผมจะมารีวิวเกม Girls Symphony Ec หรือเกมสาวดนตรีนะครับ เป็นเกมของเว็บแฟนซ่าสิบแปดบวกนะ โอเคครับเดี๋ยวผมเข้าเกมเลยฮะโอเคครับ
ガールズシンフォニー。
เกมนี้ผมก็เล่นแบบว่า
うわ
มันก็ใกล้จะปิดแล้วนะฮะวันที่ยี่สิบเก้าที่จะถึงเนี่ย
あ、私、今から着替えるとこなんですけど、そこを狙ってきたのバレバレだよ。
ก็คือเป็นเกมแนว อาร์ พี จี
なん
ทั่วไปนะลงด่านเก็บเวล ลงดันอะไรประมาณนี้เก็บของอัพตัวละครสะสมตัวละครอะไรประมาณนี้ เพียบผมไป ดูหน้าตัวละครแล้วกันนะ ตัวละครสีลุงก็คือระดับ เอส เอส อาร์ นะ มันมีเยอะหน่อยนะเพราะว่าไอ้เซิร์ฟมันใกล้จะปิดแล้ว อันนี้คือระดับ เอส อาร์ หรือสี่ดาว ตัวละครก็ประมาณนี้มันจะมี ระบบประมาณว่า อันนี้คืออัพเวลตัวละครนะ อัปเกรดนี่เอง ตัวนี้ก็คืออัพ ขั้น อี โว อี โว ตัวละคร เพื่อทำให้ตัวละครเก่งขึ้นนะ ส่วนตัวนี้ก็คือ การปลด limit limiter ของเลเวลตัวละครนะ ก็คือต้องใช้ item ประมาณนี้ ในการปลด limit ซึ่งสูงซึ่งสูงสุดของ ตัว เอส อาร์ ก็ ถึงเลเวลร้อยนะครับนี่ประมาณนี้ ผมทำเลเวลร้อย หนึ่งตัว อะไรเงี้ย แล้วตัวนี้ก็คือเป็นการติดตั้งอาวุธครับ เนี่ยเป็นอาวุธ ในเกม ซึ่งค่าพวกนี้ผมก็จำไม่ได้ว่ามันคืออะไรบ้างอันนี้น่าจะเป็นพลังชีวิต ตัวนี้พลังโจมตี ตัวนี้ป้องกันตัวนี้น่าค่าหลบหลีก แล้วตัวนี้น่าจะเป็น ค่าไม่ตายมั้งฮะ ผมก็ผมก็ไม่รู้ <laughs> แล้วดังนั้นผมก็ไม่รู้เลยเพราะว่าผมเล่นเล่นมาก็ ก็เล่นแบบ เล่นมั่วๆเอาจัดทีมมั่วๆเอา ส่วนตัวนี้ก็คือเป็นเป็นการเพิ่มความสัมพันธ์ของตัวละคร อะไรเงี้ย ถ้าหัวใจเต็มร้อยเมื่อไหร่ก็จะได้ฉากสิบแปดบวกนะ ดูฉากแปดบวกได้โอเค แล้วตอนนี้ก็คือระบบรูนครับ รูนของตัวละครก็หาได้จาก dungeon นะ เดี๋ยวผมเอาไปดูแล้วกัน เนี่ยมันก็จะได้ค่า stat เพิ่มเติม เล็กน้อยไม่ไม่ได้เยอะมากนะ แล้วพวก skill พวกอะไร เพิ่มเติมอย่างเงี้ย แต่ทีนี้ผมไม่รู้มันเป็นคือคือระบบอะไร เพิ่งมาใหม่ตอน ไม่กี่เดือน อะไรเงี้ย โอเคฮะ ส่วนตัวนี้ก็คือเป็นอาวุธอ่ะอาวุธ ใช่ใช่เป็นอาวุธ <laughs> จะพูดทำไมโอเค บางตัวก็จะมีเป็นอาวุธประจำตัวของตัวละครเนี้ย เนี่ยเป็นอาวุธประจำตัวตัวละคร ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น การ์ดการ์ดพวกการ์ด buff ต่างๆอะ buff ตัวละครเดี๋ยวผมอธิบายอีกทีหนึ่งว่ามัน buff อะไร อันนี้คือของ up ตัวละครที่เรามีอะพวก up ตัวละครพวก skill พวก อี พี อะไรเงี้ย โอเคฮะ ส่วนเมนูนี้ก็เป็นการจัดทีมอะ จัดทีมสามารถเราเลือกเองได้หรือจะเลือกอัตโนมัติก็ได้ฮะ เข้าตรงนี้นี่คือเลือกอัตโนมัติ มีธาตุมีอะไรมาเนี่ย มีว่าจะเอา อาวุธสายไหน เดี๋ยวผมลองลองเรียงธาตุไฟเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย แบบจัดให้เอาให้เราเองเลยเดี๋ยวผมลองร่างทีมให้ดูโอเค ผมก็จัดทีมอัตโนมัติเนี่ย เนี่ยจัดให้แล้ว ส่วนตัวนี้คือเป็นตัวหลังเวทีทำหน้าที่แบบ buff ให้เพื่อนอะ buff buff skill อะ อะไรวันนี้เดี๋ยวผมจัดให้ดูเลย จัดอัตโนมัติเลย
いや
เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ฮะ
ー、指揮者に指名されちゃった。
อันนี้ก็คือใส่พวกเนี่ย buff ตัวละ buff skill พวก heal บ้าง อันนี้ผมใส่ heal สองแล้วก็ อันนี้น่าเพิ่ม damage อะไรเงี้ยผมก็ไม่รู้อ่ะผมอ่านญี่ปุ่นไม่ออกของ <laughs> ต้องไปแปลใน เอากล้องไปส่อง Google นั่นเองโอเค ตัวนี้เป็น หน้าเปิดกาชา มันก็จะมีกาชาตู้ถาวร ตอนนี้มันเหลือตู้ถาวรแล้วตู้พวกหน้าตู้มันไม่มีอีกแล้วเพราะว่าเกมมันจะปิดแล้ว อ่า ตัวนี้ก็คือเปิดกาชาโดยการใช้ตั๋ว ตัวผมก็ใช้ไปหมดแล้วก็เลยเปิดให้ดูไม่ได้ อ่าตัวนี้ก็คือเปิดหาของทั่วไปเฉยไม่ค่อยมีอะไร เดี๋ยวผมเปิดให้ดู เนี่ยมันก็จะได้ของหนึ่งดาวสองดาวอะไรเงี้ยของใช้ของอะไรโอเค ตัวนี้ผมไม่รู้มันคือระบบอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผ่านแล้วกัน อันนี้ มันคืออะไรก็ไม่รู้ครับ ไม่รู้หาจากไหนนะผมก็ไม่รู้ โอเคเดี๋ยวผมลองเปิดกาชา ตู้นี้ให้ดูแล้วกันนะ ว่าเป็นยังไง ไปแล้วนะ สีแดง มีโอกาสได้ห้าดาวนะครับ เนี่ยฮะสีสีลุงจะเป็นห้าดาว แต่ก็แค่มีโอกาสนะบางทีมันก็ไม่ได้โดนหลอกเนี้ย อ่า โอเค นี้สามดาวเกลือไป โอ้โหซ้ำฮะ โอเคฮะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูอีกรอบนึง เพราะว่าผมจะเอาเพชรไปรี energy ไล่เปิดฉากรัวๆ <laughs> อันนี้ก็คือมีโอกาสได้ห้าดาวเหมือนกันนะแต่ว่าดูจาก ลูกกลมๆไม่น่าได้ โอ้โหไม่ได้จริงด้วยนะ มันก็จะเกลือๆนะเกมขนาด rate rate ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ยังเกลือ <laughs> อ่า โอเคฮะ ส่วนตัวนี้ก็คือระบบต่อสู้แล้ว ลง dungeon อะไรเงี้ย ตัวนี้น่าจะเป็นไต่หอแต่มันยากมากๆเลยผมไม่ลงให้ดูแล้วกัน อันนี้คือเป็น story ระดับ hard ครับ ต้องต้องเล่นไปสักพัก ถึงจะได้ระดับ hard มาก็จะได้ของไป แลกตัวละคร
こちらでは
เนี่ยสองตัวเนี้ย
様々なアイテムと交換することができますよ。
เป็นตัวละครน่าเป็นพวกสายมืดอะไรนี้ อ่า ส่วน อันนี้คือ story หลักนะ โอเคเดี๋ยวผมลงให้ดูสักด่านแล้วกันนะ ไม่รู้ตัวผมไหวหรือเปล่านะ แต้มเขา สามล้านผมมีหกล้าน อ่ะลองดู
悪を光のもとにさらせ。
ระบบต่อสู้ก็มันจะมีอันนี้คือ
登場の
auto skill
生命の歌。
世界の滅びは天上の序曲。
あなたたちにはこれがふさわしい。漆黒の愛。
เนี่ยมันก็จะใช้ถ้า ถ้าไม่ตาย
ミハルのことなのです。五中クローナに住む天使。
お前の墓へ。
ช้าหน่อยฮะเพราะว่าผมไม่ได้กดคูณสอง อันนี้ก็คือใช้ skill ด้านหลังด้วยหลังหลังเวที ส่วนตัวนี้ก็คือ เร่งเวลา เนี่ยเร็วไวขึ้น
つまら
やるのです。
หรือจะกด skill เองก็ได้ฮะไม่รู้ศัตรูตายก่อนหรือเปล่าฮะ เดี๋ยวผมกดให้ดู
世界の滅びを
เนี่ยฮะ กดเอง
天上の序曲。
สมมติเราอยากเล่นมืออะไรเงี้ย
豊穣の糧となれ。生命の歌。
โอเค ด่านก็จะประมาณนี้ด่าน ไม่ค่อยมีอะไร
亡者勝者。
เพราะว่ามันไม่ใช่ด่านบอส gameplay ก็จะประมาณนี้ เรียบง่ายไม่ค่อยมีอะไรซับซ้อนเท่าไหร่ โอเค ส่วนตัวนี้ก็เป็น dungeon
各曜日限定でさまざまな素材を集められますよ。各曜日限定で
จะเปลี่ยนเมนูเข้าตรงนี้ก็ได้เนี่ยเนี่ย
さまざまな素材を集められますよ。
หรือจะเข้าหน้าหลักก็ได้แล้วเข้าตรงนี้
各曜日限定で
อ่า
さまざまな素材を集められますよ。
อันนี้คือ dungeon พวกอัพไออีโวอีโวตัวละคร
こまめにチェックしてみてくださいね。
อันนี้คือ dungeon เขาเรียก dungeon ไอ ทดสอบ damage เฉยๆแต่อันดับนี้แต่เขามันปิดไปแล้ว
各曜日限定で
อันนี้คือ dungeon ฟาร์มพวกของอัพ
さまざまな素材を集められますよ。
ความสัมพันธ์
こまめにチェックしてみてくださいね。
แล้วก็ ฟาร์มพวก อี พี ไปไปอัพตัวละครนะอัพเวลตัวละคร อันนี้ก็เป็น dungeon extra พวกทั่วไป ก็คือจะได้พวกของอัพตัวละครแล้วก็ได้ตัวละคร มีโอกาส drop ตัวละครสี่ดาว อ่าเดี๋ยวผมลง dungeon นี้เดี๋ยวเพราะว่ามีบอส อ่า
我の求める世界。
ผมกด auto เลย <laughs> ผมก็เล่นอย่างเงี้ยวันวันฟาร์มฟาร์มก็กด auto
美の美しさの発露です。
世界の滅びを
トライアングラー。
天上の序曲。
さよならですわ。お前の墓へ。
ทีเดียวตายตัวผมมันแรงเกิน
トラジェディ・オブ・ハムレッ
<laughs>
ト。哀れなの。亡者か勝者か。各曜日限定で。
โอเค ส่วนตัวนี้ก็เป็น ระบบไอ้เขาเรียกว่าอะไรไอ้ตรงว่า แบบเล่นเล่นเล่นดนตรีให้เขาฟังอะเล่น เล่นให้เขาฟังอะไรเงี้ย แบบแสดงอะแสดง แสดงหน้าเวทีอะอะไรเงี้ย แต่ผมไม่รู้จะโดนลิขสิทธิ์ว่าเพลงมันเพลงเพลงจริงอะมาจากเพลงจริงๆเลยตัวละครก็มาจากตัว ตัวบุคคลคนนั้นจริงๆอะไรเงี้ย อันนี้กดแบบแฟนตาซีก็คือ ถ้ากดตัวนี้มันเออ คนชมมันก็จะให้ของขวัญเราเยอะๆอะไรเงี้ย <laughs> ผมว่าเกมมันเพลงเพลงมันเพอมากเลยนะ เกมเกมที่ดีมากเลยแต่ก็ ไม่น่ามานี่นะปิดเซิร์ฟ โอเค อันนี้คือเล่นเสร็จแล้ว ก็ จะได้ไอ้พวกของรางวัลนะ มันจะมีพวกนี่แหละตัง ไอ้อาวุธ อี พี แล้วก็รูนของอัพรูน ของอัพความสัมพันธ์เนี้ย ได้ของความสัมพันธ์มาด้วย ถ้าจะมาปั๊ม พวกหัวใจพวกอะไรเพื่อเปิดฉากสิบแปดบวกก็ ก็มาทำก็มาเล่นตรงนี้ได้ โอเค โอเคผมออกตัวนี้แล้วกัน คือส่วนตัวนี้ก็คือเป็นการสำรวจนะอันนี้คือผมสำรวจเสร็จแล้วก็จะได้ของ ตามเนี้ย ของอันนี้ของก็จะแรงนะ ประมาณนี้ พวกอัพ อี พี อัพตัวละครนี่ ถ้ากดสำรวจนี่มันก็จะจัดให้อัตโนมัติเลยอันนี้คือจัดอัตโนมัติอันนี้คือ เลือกเอง เลือกทีมเองอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมอาจจัดอัตโนมัติแล้วกันแล้วก็ไปสำรวจนะ เนี่ยเวลาก็ใช้เวลาห้าชั่วโมงกว่า ส่วนตัวนี้ก็คือเร่งเร่งเวลาให้มันเสร็จทันที ถ้าถ้าสำหรับคนขี้เกียจรอ โอเค ส่วนตัวนี้ก็คือ เป็นพวกเมนู แรกอันนี้คือ อันนี้เราแบบผมก็ไม่เคยเข้าอ๋อนี่คืออันดับ อันดับของเซิร์ฟเวอร์ ผมได้อันดับห้าพันแปด เนี่ย อันดับอันดับโลก <laughs> อันนี้ก็คือเป็น story อันนี้คือ story ของตัวละคร แบบเข้ามาดูย้อนหลังนะมาดูฉากมาดูอะไรย้อนหลังอะไรเงี้ย ก็จะเป็นพวกข้อมูล ตัวละคร ผมอ่านไม่ออกหรอก <laughs> อันนี้น่าจะเป็นเสียงตัวละครเพิ่มเติม เมื่อเมื่อเราอัพความสัมพันธ์ก็จะปลดไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย สูงสุดก็ก็สามร้อย ส่วนอันนี้คือในเรื่องตัวละคร พวกสีชมพูนี่คือเป็น ฉากสิบแปดบวกนะฮะ ใช่ครับเพราะว่าเกมนี้เป็นเกมสิบแปดบวก <laughs> อ่า อันนี้คือแบบในเรื่องทั่วไปนี่เรื่องของน้อง
うん。
เสียงภาพก็จะเป็นแบบฟูลไว้เลย
トロ。
สำหรับคนอ่านออกก็จะฟินน่าดู แต่ผมไม่อ่านไม่ออก <laughs> โอเคฮะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นในเรื่อง story ย้อนหลัง บางในเรื่องก็มีฉากสิบแปดบวกด้วยนะ แต่ฉากค่อนข้าง จะรุนแรงนิดนึง <laughs> ส่วนตัวนี้ก็เป็น story event ย้อนหลัง ก็มีฉากสิบแปดบวกเช่นกัน ก็เข้ามาดูได้ มันจะเป็นฮาริมนะ เนี่ยฮาริม ใช่ ตามตัวละครที่ที่โชว์เลย โอเค ส่วนตัวนี้ก็เป็น
こちらでは
แลกของ ร้านแลกของ
様々なアイテムと交換することができますよ。
อันนี้คือ แต้มที่เอา แต้มที่ในการกดกาชาตู้ถาวร อะไรเงี้ย ก็แลกพวกไอ้ปลด limit ตัวละคร อันนี้คือปลด limit ห้าดาว ปลด limit สี่ดาว สามดาว นี่คือแลกตัวละคร อันนี้คือตั๋ว ตั๋วฟรี ตั๋วฟรีการันตีสี่ดาว แต่ก็มีโอกาสได้ห้าดาวนะ แต่นี่ก็คือตั๋วการันตีห้าดาวแน่นอน ส่วนนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นระบบอะไรอะ อันนี้ผมไม่รู้ ไม่ได้เล่น เพราะว่าผมก็เล่นแบบเข้ามาทั้งทำ quest ประจำวัน แล้วก็ออกอย่างเงี้ย <laughs> เยอะจำวันฟาร์ม แล้วก็ออกไม่ค่อยได้เล่นจริงจังเท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นอีเวนต์ อีเวนต์ช่วงเนี้ย ก็มาแลกตัวละครได้ เอาตัวซ้ำไปไปปลด limit เตอร์ได้เหมือนกัน ส่วนนี้คือเป็น เขาเรียกว่าอะไรวะ อ๋อ ที่ว่าไป ไปเล่นอีเวนต์วัด damage ตัวละคร ก็มันจะมาแลกของ มินิได้ อันนี้ก็เป็นนี่แหละ story ระดับ hard มาแลกตัวละครสองตัวเนี้ย นี่ก็เป็น ตัวละครที่ที่ได้มาจากการไต่หอ ส่วนนี้คือก็คือเป็นเศษ มันเศษคิดตันเศษเพชรอะไรสักอย่างมาแลกของอัพตัวละครผมพวกของพวกตัว limited อะไรเงี้ย เพื่อทำ ฉากฉากเฮดฉากที่สอง หรือปลด limit ตัวละครอันนี้ก็คือไต่หอคอย เออผมก็พูดผิดนี่วะ ไม่เป็นไรฮะ โอเค ตัวนี้คือ น่าจะเป็น เพื่อนใช่ระบบเพื่อน นี่ผมมีคน add ผมมา <laughs> ผมก็ไม่ได้รับ add เลยไม่ได้ไม่ได้มา มาดูเลย <laughs> ไม่รู้มัน add ยังไงรับ add ยังไงผมก็ไม่รู้ นี่หรือเปล่า อ๋อตัวนี้ปฏิเสธไปเลย ตัวนี้ ผมอ่านไม่ออกรู้ไปว่าอะไร <laughs> โอเคอันนี้ก็เป็นรายชื่อเพื่อน ผมที่เล่น อะไรเงี้ย ดูทีมได้แต่เขาไม่ได้จัดเนี่ยทีมเขา โอเค อันนี้คือเป็นระบบกิล อะไรเงี้ย อันนี้คือเป็นคนในกิล สูงสุดได้สามสิบคน ส่วนตัว สจดหมายก็คือเป็น น่าเป็นข่าวสารหรือเปล่าผมก็ไม่มั่นใจไม่ค่อยได้เข้ามา น่าใช่พวกข่าวสารพวกอะไร
こちらでは
อันนี้คือเป็นเติมระบบเติม
スタミナを回復することができますよ。
stamina ก็ก็เสียเอเพชรหนึ่งร้อย ต่อต่อการรี stamina หนึ่งครั้ง
こちらでは隊員所属数や
ตัวนี้คือแบบ
装備所持数、学有編成上限の拡張を行うことができますよ。
ถ้าช่องไม่พอก็มากดเพิ่มช่องตัวละครได้นี่ ใช้หนึ่งร้อยเพชรต่อห้าช่องนะ แต่ผมก็ไม่ได้เพิ่มเพราะว่าตัวมัน ไม่มิดตัวมันเยอะแล้ว อ่าอันนี้ก็เพิ่มช่องอาวุธ นี้เพิ่มช่องการ์ดไอเขาเรียกว่าอะไร อ๋อเพิ่มทีม น่าใช่นะผมก็ไม่รู้ไม่เคยกด ตัวนี้ก็เพิ่มไอ้การ์ดนั่นแหละการ์ด skill อ่า ไม่ใช่ไม่ใช่ เออตัวนี้ก็เป็นพวก quest ตัวนี้ quest event ตัวนี้ quest ประจำวันนี้ผมทำมาแล้วอันนี้น่าจะเป็นรายสัปดาห์ ส่วนตัวนี้ก็เป็น quest ถาวร ให้ลงอะไรบ้างสะสมอะไรผมก็ไม่รู้ อ่านไม่ออก <laughs> โอเค ถ้าจะมารับของรางวัลเนี่ยอันนี้คือกล่องจดหมาย
プレゼントには受け取り期限があるので気をつけてくださいね。
รับของรางวัลนะ คร่าวๆเกมก็จะประมาณนี้ฮะ ก็ไม่ค่อยมีอะไร อันนี้คือพวกตั้งค่า ผมผมก็เข้าแต่ตัวตัวเนี้ย ตัวตัวปรับเสียง ใครจะมาปิดเสียงก็ก็ปิดตรงเนี้ย เบาเสียงปิดเสียงอะไรเงี้ย ส่วนพวกที่เหลือผมไม่ได้ยุ่งเลย ไม่รู้มันคืออะไรบ้าง เพราะผมก็เข้ามาปรับเสียงแค่นั้นแหละ มันก็ไม่น่ามีอะไร อ๋อ นี่น่าจะเป็นเซตตั้งค่าว่าใช้ skill อัตโนมัติ แล้วก็เร่งเวลาก่อนสู้นะ นี่ผมก็ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกัน โอเคฮะ สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะ อาจจะพูดติดขัดขัดในข้อขออภัยด้วยนะ คือเป็นเป็นการส่งท้ายเกมสาวดนตรีอะอะไรเงี้ย โอเคครับ งั้นผมลาทุกลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ